สวัสดีครับ ผม EARTH Minecraft ครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะขอนอนแป๊บนึงนะครับ สักครู่นะครับ ตอนนี้มันมืดอยู่นะครับ ก็มันค่อนข้างจะมืดนะครับ ผมต้องนอนนะครับ เพื่อทำการหาแสงสว่างนะครับ นอนแป๊บ ขอกฟรี โอเค เช้าแล้ว วันนี้ผมจะไปทำการสร้างประตู Nether นะครับ ไปสำรวจ Nether กันนะครับ ผมต้องไปหาลาวาก่อนนะครับ โอเค ผมก็ได้ทำการออกจากประตูบ้านนะครับ แล้วผมก็ได้ทำการหาพื้นที่นะครับ ผมจะทำการขุดดิ่งมั่วๆเลยนะครับ เผื่อเจอลาวานะครับ ผมก็จะเอาเป็นบริเวณแถวนี้แล้วกัน ผมลืมถังน้ำแป๊บหนึ่ง แล้วผมก็กำลังขุดลงไปนะครับ แล้วซึ่งก็เจออะไรบางอย่างครับ นี่ครับดูนะครับทุกคน ใช่ ถึงมันจะเป็นถ้ำที่ผมเคยลงมา มันก็ยังน่ากลัวอยู่ดี น่ากลัวมาก แล้วผมก็ได้ทำการโดดลงไปเลยนะครับ ด้วยความใจกล้าของผมนะครับ แล้วผมก็ได้โดดลงมานะครับ ที่เก่าแล้วครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการหาพื้นที่ที่จะดิ่งหลอดต่อนะครับเผื่อเจอลาวานะครับเพิ่งจะเอาตรงนี้แหละ แต่ผมลืมน้ำว่ะ ผมก็เลยขึ้นไปเอาน้ำนะครับ แล้วผมก็ได้ทำการขุดนะครับ
Four to six weeks later.
แล้วผมก็ได้ทำการขุดจนถึงชั้นล่างนะครับ ซึ่งมันก็เป็นโชคดีมากนะครับ ผมเจอลาวาครับ แล้วผมก็ได้ทำการ เอ็ม แอล จี แถังน้ำลงมานะครับ พร้อมกับเจอ skeleton หนึ่งตัวนะครับ ซึ่งมันก็ลงไปกองกับพื้นครับ เรียบร้อย หลังจากสู้กับผีกระดูกเสร็จผมก็ได้ทำการเดินลงมาหาลาวานะครับ พร้อมกับเอาน้ำราดมันนะครับ เพื่อจะทำการขุด obsidian นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นช่วงเวลาที่โคตรทรมานนะครับ เห็นมันเร็วนะครับ แม่งโคตรทรมานนะครับ มันช้ามากนะครับ แล้วผมก็ได้ทำการขึ้นข้างบนนะครับ หลังจากขุดเสร็จนะครับ ผมก็เดินมึนๆอยู่สักพักนะครับ หาทางขึ้นไม่เจอนะครับ ก็ขึ้นจนได้นะครับ แล้วผมก็ได้ต่อตัวขึ้นมานะครับ ต่อขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็โคตรทรมานอีกแล้วผมก็ได้ทำการขึ้นข้างบนนะครับ รอไป เดี๋ยวมันก็ขึ้นมา โอเค เดี๋ยวมันก็โผล่ขึ้นมา โอเค มันมาแล้ว โอเค แล้วผมก็ได้เดินมึนหัวนะครับ หลังจากได้เจอพระอาทิตย์ยามเช้านะครับ ผมก็ได้ทำการเดินเข้าบ้านนะครับ เพื่อไปเตรียมอุปกรณ์ แล้วผมก็ได้ทำการปิดประตูบ้านนะครับ ผมก็ได้เดินเข้าบ้านนะครับ ขึ้นไปชั้นสองนะครับ เพื่อไปหาห้องเก็บของครับ แล้วผมก็ได้ทำการหยิบเหล็กกับหินเหล็กไฟมานะครับ เพื่อจะทำการ craft ไฟแช็กนะครับ ก่อนจะ craft ไฟแช็กผมก็ได้ทำการหาพื้นที่นะครับ เพื่อจะสร้างประตู Nether ผมก็เลยเอาเป็น เอ่อ ตรงไหนดีวะ ก็เป็นตรงแถวนี้แล้วกัน ผมได้แล้ว ก็เอามุมนี้แหละ ผมก็ได้ทำการ craft ไฟแช็กก่อนนะครับโดยการเอาไอ้เฮี้ยนี่มาวางไอ้เฮี้ยนี่แล้วก็ได้ไฟแช็กนะครับ แล้วผมก็ได้ทำการขุดดินนะครับ เป็นขุดสร้างประตูนั่นแหละ เออ นั่นแหละ แล้วผมก็ได้ทำการวาง obsidian นะครับสองบล็อกนะครับ ต่อขึ้นมาสามบล็อกนะครับ แล้วก็ทำการวางหินอันนี้ทับไว้นะครับ เพื่อมันจะประหยัด obsidian นะครับ แล้วก็ได้ทำการวางอีกนะครับ แล้วก็วางอีกนะครับ แล้วก็ทำการลงมาวางนะครับ เสร็จแล้วสิ่งที่เรารอคอยก็มาถึงนะครับ ผมได้ทำการจุดประตูนะครับ ยิ่งใหญ่มากนะครับ นี่ แล้วผมก็ได้ทำการ เดินเข้าประตูนะครับ ไปแล้ว ซึ่งผมก็เจอ biome ไอ้เฮียนี่มันก็เออไอ้เฮีย biome หินบัดซบผมโคตรเกลียด biome เฮียนี่เลย โอ้โห ชิบหายแล้ว นี่กูมาอยู่จุดนี้ได้ยังไงเนี่ย รออะไรดีครับ สร้างแนวป้องกันก่อนครับ ซึ่ง biome นี้มันค่อนข้างจะอันตรายนะครับ มันไม่มีเฮียอะไรเลยนะครับ โอเค แล้วมันก็ขรุขระมากนะครับ ผมก็ได้ทำการสร้างแนวป้องกันอยู่สักพักนะครับ แล้วก็ได้ทำการกลับโลก overworld นะครับ เพื่อจะไปเตรียมของเพิ่มนะครับ เพราะของยังไม่ไม่ครบนะครับ เออ ภารกิจอย่างหนึ่งคือผมจะทำการทำโต๊ะ enchant นะครับ ผมก็ได้เข้าบ้านนะครับ หลังจากวุ่นวายกับการเตรียมของอยู่สักพักผมก็ได้ทำการมา craft โต๊ะ enchant กันนะครับ ซึ่งผมก็ได้แตกบล็อกเพชรออกมานะครับ แล้วก็ craft กระดาษนะครับ แล้วก็ craft หนังสือนะครับ ก็ได้แล้วครับ เรียบร้อยโต๊ะ enchant โอเค เสร็จ นี่แต่เป็นพิธีกรรม โอเค ต่อไปผมก็ยังไม่ enchant นะครับ ผมต้อง ก็น่าจะ อี พี หน้าแหละ ก็เดี๋ยวผมจะไปเข้า Nether ก่อนนะครับ โอเค สิ่งแรกที่ผมจะทำเลยนะครับ ผมก็ได้ทำการเอาบล็อกออกมาจากตัวนะครับ ซึ่งผมจะทำการต่อขึ้นไปบนหลังคา Nether นะครับ เพื่อในเป็นการเดินทางที่สะดวกครับ ผมจะไปหาปราสาท Nether ครับ ก็ดูมองซ้ายขวาให้ดีนะครับ เผื่อเจอ ghast นะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ดีเอานะครับ ใช่ เดี๋ยวผมจะร่วงครับ ต้องระวังดีๆนะครับ ก็ตัดไปตอนต่อเสร็จเลยนะครับ แล้วผมก็ได้ขึ้นมาเกือบจะถึงหลังคา Nether นะครับ ผมก็เลยทำการขุดไปทางนี้นะครับ เพื่อจะไปดูนะครับ ว่ามันจะมี biome อะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ผมก็ได้ทำการขุดไปเรื่อยๆครับ ขุดไปขุดมาผมก็ได้มาเจอกับถ้ำนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมันมากนะครับ ผมก็เลยทำการขุดต่อไปเรื่อยๆครับ ถ้าพูดแบบนี้คลิปมันน่าเบื่อแน่นอนครับ ผมจะไปพาไปฟังเพลงกันนะครับ
วันนี้ฉันก้าวเข้า Nether ประตูซีมอนว่าไปไหล รถเมื่อไหลไม่ใช่ทะเลแต่ลาวาไหลเป็นทางเฉย You could be cut ฉันเฮ็ดแลกในเปิดปลอบเคย ไม่ปอมาเป็นฟุ้งอย่าที่พี่ว่าได้ว่าตบใหญ่ ไม่เธอแม่งไฟมุมเขาไม่ใช่แต่พูดเพื่อค้า ยังโบราณหาได้จะขูดลึกแล้วไปป่าดามหรือว่าเอ็นสปินมาฉันรับเลิกกำเปียนชีวิตแค่เล่น ขอให้ร้ายหลังคำจริง ต้องการสปีไล
โอเค ผมว่าจะขุดมาประมาณนี้แหละ ตอนนี้ผมก็จะเอาเป็นบริเวณตรงนี้นะครับ ผมจะขุดลงไปนะครับเพื่อจะเจอ biome เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มสำรวจตรงนี้นะครับ โอ้โห มันก็เป็น biome ที่ดีนะ ดีก็เฮียละ เออ ชิบหายละ ชิบหายของแท้อะ
Three days later.
โอเค เมื่อกี้มันแตกคามือผมเลย โอเค เดี๋ยวผมขอขุดสักครู่นะครับ ก็ลงไปสำรวจข้างล่างนะครับ ว่ามันจะมีอะไรนะครับ ซึ่งศัตรูตัวแรกที่ผมเจอนะครับ ก็คือ Piglin นะครับ มาบวกกันนะ ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับ จังหวะนี้ กลางโลกนะครับ โอ้โอ้หลายตัวเว้ย โอ้โอ้ชิบหายแล้ว โอ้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 ยโอ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้ยโอ้ยเลือดกู เลือดกู เลือดกู มึงใจเย็น ลืมใส่ชุดเกราะทองมานะครับ โทษที ก็ผมก็ได้เดินไปทางนี้นะครับ ศัตรูตัวที่สองที่ผมเจอนะครับนั่นก็คือหมูป่านะครับ มันก็เออยังเป็นหมูย่างก็ไม่บอก หลังจากย่างหมูเสร็จผมก็ได้เดินมาเจอสิ่งนี้นะครับ สิ่งที่ผมหามานานนะครับ ใช่ มันคือ Nether Fortress ครับ ซึ่งเป็นดินแดนที่อันตรายมากนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะเดินไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ คุณพี่ คุณพี่กลับมาถ่ายแบบก่อน คุณพี่ คุณพี่ โอเค ผมจะลงไปคุกวงในกับเบสแล้วนะครับ ตอนนี้ผมต้องกินแอปเปิลทองก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม ได้เวลามัน
ลึกลงไปใต้โลกที่มืดมนเสียงลมหายใจล่องลอยในหมอกมนไฟสว่างกลางเงาในเขาวงฉันเดินเข้าไป ไม่มีทางถอยกลับ เสียงคำรามดังกึกก้องไกลเหล่าศัตรูพร้อมใจผมคุกไฟ มือฉันกุมดาบไว้แน่นๆหัวใจสั่น แต่ฉันยังไม่แพ้ในคุ้มนั้นเธอประเดวไฟ ฉันจะคว้าแทงไฟกลับไปลุยเข้าไปแม้เธอจะลุกไหมแค่เพลสมันหยุดฉันไม่ได้ เสียงลูกไฟพุ่งมารัวรัวโลฉันรับไฟแม้เกือบไม่รอดตัวหายใจที่วิ่งผ่านเพลิงนกในใจมีแต่ภารกิจเดียวหยุดไม่ได้เส้นทางนี้ไม่มีใครเดินได้ง่ายแต่ฉันสาบานจะไม่หันหลังไปทุกก้าวผ่านคือไฟเผาใจแต่สุดท้ายฉันจะคว้ามันมาให้ได้
นู่น ไป นู่นศัตรูไปกันต่อ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยทำไมค้างวะ เอ้ย ชิบหายละ ชิบหายแล้วแม่โทรมา เอ้ย ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้
ลุยคุกเนเธอเป็นเปลวไฟฉันจะคว้าแทงไฟกลับไป ลุยเข้าไปแม้เพื่อจะลุกไหมแค่ blaze มันหยุดฉันไม่ได้ เสียงลูกไฟพุ่งมารัวรัวโลฉันรับไว้แม้เกือบไม่รอดตัว หายใจที่วิ่งผ่านเพลิงนกในใจมีแต่ภารกิจเดียวหยุดไม่ได้สถานีไม่มีใครเดินได้ง่ายแต่ฉันสาบานจะไม่หันหลังไปทุกก้าวผ่านคือไฟเผาใจแต่สุดท้ายฉันจะคว้ามันมาให้ได้ หยุดไม่ได้ ในคุก Nether ก็เปลวไฟ ฉันจะคว้าแท่งไฟกลับไป ลุยเข้าไปแม้เพิ่งจะลุกไหม แค่ blaze มันหยุดฉันไม่ได้ เสียงลูกไฟพุ่งมารัวรัวโลฉันรับไว้แม้เกือบไม่รอดตัว หายใจที่วิ่งผ่านเพลิงนกในใจมีแต่ภารกิจเดียว หยุดไม่ได้เส้นทางนี้ไม่มีใครเดินง่ายๆแต่ฉันสาบานจะไม่หันหลังไป ทุกก้าวผ่านคือไฟเผาใจแต่สุดท้ายฉันจะคว้ามันมาให้ได้ แต่แค่วันเดียว
จบสักทีเถอะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามดูนะครับ